To speak a single word, 'cause you got me holding, holding.
เอาล่ะก็กราบสวัสดีนะครับน้องๆทุกคนที่น่ารักทุกท่าน วันนี้พี่ก็จะมาสร้างห้องแจกเพชรเนาะน้องๆเนาะแบบพี่เพิ่งโพสต์ไปเนาะเมื่อกี้นี้แล้วก็พี่จะมาสร้างนะครับ 11โมงนะครับน้องๆวันนี้พี่ก็จะมาสร้างห้องนะครับสำหรับใครที่อยากร่วมสนุกนะครับ
Okay.
ก็รีบเข้ามาเลยนะครับน้องๆรีบเข้ามาตอนนี้เลยเพราะว่าพี่กำลังจะสร้างห้องแล้วก็จะแจกเพชรมูลค่า 1,000 เพชรนะครับสำหรับใครที่อยากได้เพชร 1,000 เพชรนะครับหรือว่าใครที่อยากร่วมสนุกก็เข้ามาได้นะครับที่ห้องของผมนะครับ ห้องนี้ก็สามารถรับได้ทุกคนเนาะสำหรับใครที่อยากได้เพชร 1,000 เพชรก็เข้ามาเลยนะครับ ก่อนอื่นเราต้องตั้งค่าห้องก่อน เดี๋ยวผมตั้งค่าห้องก่อนแป๊บนึงนะครับ แล้วก็ส่วนใครที่อยากร่วมสนุกกับกิจกรรมตัวนี้ก็เข้ามาได้เลยนะครับ ตอนนี้เลยนะครับน้องๆ รหัสห้องไม่มีเลยนะครับสำหรับรหัสห้องไม่มีเลยนะครับ จำนวนผู้เล่นก็ 48 คนเนาะ โหมดก็โหมดทั่วไป แล้วก็จำนวนคนดูก็ 16 คน ส่วนชื่อห้องนะครับ ผมจะตั้งว่าขอให้มานะครับ ตามชื่อโพสต์เลยนะครับ เพราะว่าผมโพสต์ด้วยว่าขอให้มาเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็จะตั้งชื่อห้องว่าขอให้มานะครับสำหรับใครที่เข้ามาก็จะมีการชิงรางวัลนะครับ มูลค่า 1,000 กว่าเพชรนะครับน้องๆสำหรับใครที่เข้ามาเล่นกิจกรรมของพี่จัดขึ้นวันนี้นะครับ ถ้าชอบให้พี่จัดกิจกรรมอย่างนี้ก็คอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปพี่ด้วยนะครับน้องๆ แล้วก็ส่วนหมวดเกมนะครับ เดี๋ยวพี่จะเลือกดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเข้าไปที่เกมก่อน เนี่ยครับ พี่จะเลือก เอาความเร็วซะ เอาความเร็วสัก150แล้วกัน เอ้ย125แล้วกัน เนี่ยนะครับ ก็ไม่ปรับอะไรมากเนาะ เพราะว่าพี่อยากให้มันวิ่งเร็วขึ้นนิดนึง เพราะว่าจะได้แบบว่าวิ่งหากันได้เร็วขึ้นเนาะ แล้วก็สำหรับใครที่เข้ามานะครับ
Okay.
ก็รีบเลยนะครับน้องๆสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ามาเสียก็รีบเข้ามาตอนนี้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะกดยืนยันห้องไปก่อนนะครับ เข้ามาได้ทุกคนนะครับ เพราะว่าห้องของพี่ไม่ได้ใส่รหัสนะครับน้องๆ เข้ามาได้ทุกคนนะครับสำหรับใครที่ได้รางวัลที่1นะครับ ก็จะได้เพชรเป็นมูลค่า 1,000 กว่าเพชรเนาะ ถ้าตีเป็นเงินก็จะประมาณ 500 บาทเนาะน้องๆเนาะ ก็จะประมาณนี้เลยสำหรับใครที่เข้ามาก็ทำตามกฎด้วยนะครับน้องๆอย่ามาโกงหรือว่าอย่ามาเกรียนนะครับ เดี๋ยวพี่กดไปเลยนะครับ ตัดไปตอนนั้นเลย เข้ามาในเกมแล้วนะครับน้องๆเนี่ยครับ โอ้ดูแต่ละคนสิ แต่ละคนก็แต่งตัวไม่เบาเหมือนกันนะครับ เพราะว่าดูจาก skin ปืนแต่ละคนก็ ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ นี่นะครับ แต่ละคนก็มี skin ปืนกันทุกคนเนาะ แล้วก็มีชุดแต่ละชุดก็มีแต่ชุดแพงๆทั้งนั้นนะครับน้องๆก็ถือว่าฝีมือแต่ละคนก็น่าจะ ร้ายไม่เบาเหมือนกัน แล้วก็ส่วนใครที่เข้ามาเกรียนนะครับน้องๆแบบว่าเป็นเพื่อนกันแล้วชวนกันเข้ามาแล้วก็ไปในเกมแล้วก็ไปนั่งย่อใส่กันนะครับ ย่อๆใส่กันแล้วก็ไล่ฆ่าเพื่อนอีกคนนะครับ แบบนี้ผมจะไม่ให้รางวัลนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ ผมจะไม่ให้รางวัลนะครับ เพราะว่า มันจะเป็นการโกงเพื่อนคนอื่นเกินไปนะครับสำหรับใครที่ทำแบบนี้ เอาแล้วทุกคนตอนนี้ก็ได้เริ่มเกมขึ้นแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้แจกเพชร 1,000 กว่าเพชรเนาะสำหรับใครที่อยากเล่นก็ไม่ทันแล้วนะครับ ตอนนี้เพราะว่าห้องได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับน้องๆส่วนเครื่องบินนะครับจะมาทางอู่เรือนะครับน้องๆจะมาทางอู่เรือนะครับ ฝั่งซ้ายก็น่าจะมีพื้นที่เล่นนิดเดียวนะครับ แต่ฝั่งขวานะครับ ยังว่างอีกเยอะเลยนะครับ คนน่าจะลงฝั่งขวามากนะครับ เนี่ยเริ่มโดดกันทุกคนแล้วนะครับ ส่วนคนนี้ลงที่หอดูดาวนะครับ แต่ละคนก็จับจองสถานที่ต่างๆ ที่จะฟาร์มนะครับน้องๆ คนนี้ก็เลือกลงที่หอดูดาว เดี๋ยวเราไปดูคนอื่นบ้างเนาะว่าคนอื่นลงไหนบ้าง เนี่ยครับ นิดเล่นไก่นะครับ ก็ลงที่นี่นะครับ แล้วก็มือซ้ายพิซซ่าก็เลือกลงที่พีคนะครับ ดูเหมือนว่าจะเจอคนด้านหน้าด้วยนะครับ จะทำยังไงดีครับ จะฟาร์มแถวนี้ก่อนหรือว่าจะถอยนะครับ ก็ลองติดตามกันต่อไปเนาะ แล้วดูเหมือนว่าที่พีคจะซัดกันให้แล้วนะครับน้องๆ เดี๋ยวพี่กลับไปที่พีคก่อนว่าพีคเขาซัดกันตรงไหนนะครับเขาซัดกันตรงนี้นะครับน้องๆ เดี๋ยวพี่กลับไปดูนะครับ เนี่ยครับ ตรงบ้านใหญ่เลยนะครับ ตรงบ้านแตกเลย ที่เขากำลังใส่กันอยู่นะครับน้องๆ เนี่ยครับ อ้าว คนนี้เขาเป็นอะไรเนี่ย เนี่ยครับ แต่ละคนก็ยังฟาร์มนะครับ ยังจับจองพื้นที่ฟาร์มนะครับ ส่วนคนนี้ฉลาดมากนะครับน้องๆ เอาเสบียงมานะครับ ไม่ต้องฟาร์มกันเลยทีเดียวเนาะสำหรับใครที่เอาเสบียงมานะครับ ถ้าเสบียงดีนะครับ ตัดภาพมาทางแคปทาวบ้างนะครับ ดูเหมือนว่าจะเจอคนด้านหน้าด้วยนะครับน้องๆสำหรับคนนี้นะครับ C อะไรนะ SCC Peter นะครับ ดูเหมือนว่าจะเจอคนด้านหน้าด้วยนะครับ เอ้า ขึ้นซัดกันแล้วนะครับ แต่ดูเหมือนว่าศัตรูยังไม่มีอาวุธนะครับ เนี่ยครับ ศัตรูอยู่ด้านหน้านะครับ จังหวะนี้ต้องยิงแล้วนะครับ เนี่ยครับ ไม่โดนนะครับ จังหวะแรกวืดไปนะครับ ดูเหมือนว่าคนจะเข้าด้านหลังด้วย ตอนนี้จะทำยังไงดี ควงระเบิดดักไว้นะครับ แล้วก็ทำยังไงจุกออกนะครับ ดูเหมือนว่าเขาจะจุกออกนะครับ เขาจะไม่สู้เพราะว่าเขาถือบาเลตอยู่นะครับ เขาไม่มีปืนซาตอนนี้ อีกอย่างมันก็เล่นยากด้วยแหละ เพราะว่ามันมี2ทางไง แต่ว่าถ้าเอาได้ก็น่าจะเอาเนาะ ตัดมาอีกฝั่งนะครับน้องๆ เพราะฝั่งคนสนามเป้าสิถัดมาที่สนามเป้าก็จะเป็นยังไงนะครับ เอ้าทำไมเขาไม่ยิงกันล่ะ นี่ไงน้องๆ พี่บอกแล้วนี่ไง พี่กลัวอย่างนี้แหละ พี่กลัวอย่างนี้แหละ พี่กลัวเขามานั่งย่อใส่กันนะครับ แล้วก็เป็นอย่างนี้แหละน้องๆ เนี่ยครับ แล้วก็ไปลุมฆ่าคนอื่นนะครับ ถ้าจำไว้นะครับ ถ้าคนนี้ได้แชมป์นะครับ พี่จะไม่ให้นะครับ เพราะว่าเขาโกงนะครับน้องๆสำหรับใครที่ทำแบบนี้ ถือว่าเขาโกงนะครับ ตัดมาอีกฝั่งก็น่าจะเป็นคนนี้เลยนะครับ เหมือนจะซัดกันอยู่นะครับ อยู่ที่นี่เลยหอนาฬิกานะครับน้องๆ โอ้แล้วอีกฝั่งส่วนมาก็เจ็บเหมือนกันนะครับ เขาจะทำยังไงดีนะครับ ดูเหมือนว่าเขาจะจุกออกไปด้านซ้ายนะครับ ดูต่อนะครับว่าเขาจะทำยังไงกับศัตรูคนนี้นะครับน้องๆ เหมือนจะฉีกมาด้านซ้ายด้วยนะครับ แล้วก็ศัตรูยังอยู่ที่ต้นไม้เหมือนเดิม เขาจะทำยังไงดี เขาจะเข้าซ้ายหรือเปล่า ผมว่าความคิดของเขาน่าจะขึ้นไปที่เคนเหลืองตัวนี้เนาะ แล้วก็ขึ้นยิงด้านบนนะ ผมว่า แต่ไม่ใช่นะครับด้านบนมีคนจองอยู่แล้วนะครับมีเจ้าที่อยู่แล้วนะครับน้องๆถือว่าจะทำยังไงดีนัดนี้ งานนี้ถือว่าซวยกันเลยทีเดียวอ้าวจะทำยังไงอุ้ย โอ้โห อีกนิดเดียวนะครับเมื่อกี้นี่เกือบหัวแตกนะครับน้องๆดูเหมือนว่าคนนี้เขาจะงานเข้าแล้วนะครับน้องๆมี2ทางด้วยนะขว้างระเบิดลงมาแล้วนะครับน้องๆจะทำยังไงดีนะครับถ้าไปด้านหน้าก็มีตัวอยู่ต้นไม้นะครับน้องๆเอาแล้วเขาจะทำยังไงต่อเขาจะทำยังไงต่อ ด้านหลังก็มีด้านหน้าก็มีนะครับจะทำยังไง โอ้เขาก็ได้ซัดกันหนักมากนะครับด้านบนกระโดดลงมาแล้วนะครับน้องๆอย่างนี้ก็ไม่รอดสิครับน้องๆเอ้ยกระโดดมาอย่างนี้เขาก็รออยู่แล้วเนาะสำหรับคนนี้ ก็เป็นฝั่ง3250ตี้นะครับคนนี้เขาซื้อตี้นะครับได้ไป1คิวนะครับตัดมาที่เคมิมาสกินะครับน้องๆตัดมาที่ เขาเสื้ออะไรนะ ลืมซักเสื้อนะครับจะประมาณนี้เลยเสื้อ <laughs> ผมก็ว่าอยู่อ่านตั้งนานลืมซักเสื้อ อ๋อคนนี้เขาอาจจะแคมป์ก็ได้นะ ตัดภาพมาที่นี่แต่ละคนก็ อีกแล้วนะครับน้องๆเขามาย่อใส่กันอีกแล้วน้องๆถ้าจำไว้นะครับคนนี้จำไว้ด้วยนะครับถ้าคนนี้ได้แชมป์ผมจะไม่ให้เพชรนะครับเพราะว่าเขาเป็นการโกงนะครับเพราะว่าเขาชวนเพื่อนแบบว่ามาย่อใส่กันแล้วก็ไปลุมฆ่าอีกคนนึงนะครับถือว่าเป็นการโกงเกมนะครับ ตัดภาพมาแคปเท้านะครับน้องๆจังหวะนี้นะครับได้ซัดกันอีกแล้วนะครับน้องๆว่ายังไงว่ายังไง โอ้โห ฝั่งนั้นเจ็บหนักนะเฮ้ยฝั่งนั้นเจ็บหนักมากนะครับและดูเหมือนว่าด้านหลังก็มาด้วยนะครับเสียงเท้าด้านหลังมาแล้วนะครับนั่นไงด้านหลังมาจริงๆด้วยนะครับด้านบนนะครับขึ้นไปด้านบนแล้วเขาจะทำยังไงดีเขาจะจุกออกหรือไม่ ไม่ออกนะครับดูเหมือนว่าเขาจะไม่ออกนะครับดูเหมือนว่าเขาจะแคมป์ดักเหลี่ยมนะครับน้องๆดูนะครับดูนะครับ เขาจะทำยังไงดีกับคนนี้นะครับน้องๆเขาจะซัดกันยังไงเพราะว่ามันมี2ตัวนะครับเพราะว่าด้านเนินของ ทางมาแคปเท้านี่ก็มีนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็อยู่บนบ้านเนาะ เนี่ยครับ ลงมาแล้วนะครับน้องจังหวะนี้ โอ้โห ก็เป็นฝั่งของ SCC Peter นะครับเป็นฝั่งชนะไปนะครับน้องๆ อ้าวเขาขว้างระเบิดทำไมโอ้ยังไงคนทางหน้าเอ้า ผมงงมากเลยเขาทำอะไร เขาทำไปเพื่ออะไรครับน้องๆ ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> ไม่เข้าใจตัดมาอีกฝั่งก็ กำลังใส่กันยับเนาะ สำหรับคนนี้เขาซื้ออะไร เนี่ย AL เนี่ยครับ ก็เหมือนว่าดูเหมือนว่าจะเจอคนด้านหน้าด้วยนะครับเนี่ยครับ จังหวะนี้ก็ได้เข้าซ้ายกันแล้วนะครับอีกฝั่งก็เป็นงานเหมือนกันนะครับน้องๆ ก็แอบเป็นเหมือนกัน จะทำยังไง ซัดมาแล้วนะครับน้องๆจังหวะนี้เขาจะทำอะไรไงต่อนะครับ เขาเลือกสีกมาฝั่งซ้ายนะครับน้องๆแล้วก็เลือกที่จะเข้าซาร์ดนะครับ ผมว่าวิธีนี้ไม่น่าจะเหมาะสมเนาะสำหรับซาร์ดตรงนี้เพราะว่ามันเล่นไม่ได้จริงๆนะครับกลัวตี้อื่นมานะครับเพราะว่า ตรงนี้ที่นี้คนเยอะมากนะครับสำหรับพี่เจอมาบ่อยนะสำหรับตรงนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าคนมันเยอะมาจากไหนนะครับเนี่ยครับ โอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บหนักมากเจ็บเจ็บ อีกฝั่งเป็นงานมากนะครับอ้าว นั่นไงแบบเหมือนผมบอกเลยใช่ไหมครับผมว่าแล้วตรงนี้คนเยอะมากเนี่ยครับ คนเยอะมากแล้วก็ แบบเขาอาจจะหลอยหลังกันได้เอ้าเขาไม่รู้หรอมีคนทางด้านหน้าด้วย เอาแล้วไงครับจังหวะนี้เอาแล้วไงครับ มันละครับทีนี้มันละครับทีนี้โอ้โห หัวเน้นๆครับจังหวะนี้ไม่ใช่โปรซะนะครับ เขาอาจจะไม่ใช่โปรนะครับเพราะว่าเขาอย่างอ้าว <laughs> ทำไมไปอย่างนี้ครับน้องๆ ทำไมลอยลากันอย่างนี้ <laughs> ตัดมาอีกฝั่งก็กำลังจะขึ้นบ้านใส่กันนะครับน้องๆเนี่ยครับ ดูเหมือนว่าเขาจะกึงกันอยู่เนาะ ควงระเบิดลงไปแล้วควงระเบิดลงไปดักแล้ว โอ้แบบนี้ผมว่ากึงกันอีกนาน ตัดมาภาพ ตัดมาคนนี้นะครับคนเมื่อกี้นี่นะครับคนเมื่อกี้คนที่แบบยิงคนนั้นตายนะครับแบบว่าเขาหลอยหลังกันไปหลอยหลังกันมานะครับน้องๆตอนนี้เขาก็ดูเหมือนว่าจะเจอศัตรูด้านหน้าด้วยนะครับจะเจอเป็นทางของบ้านเขียวเนาะสลับศัตรูอยู่ที่บ้านเขียวนะครับเขาจะทำยังไง ทำไมเขาตั้งไอวอลนี้โอ้เป็นเทคนิคของเขานะครับน้องๆก็จะเป็นการขึ้นซานนะครับไอวอลแบบนี้โอ้ผมก็เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าตั้งไอวอลอย่างนี้แล้วก็เป็นการขึ้นเป็นนั่งย่ออย่างนี้ได้แล้วก็ เอาไว้ซาร์เพื่อนได้ เนี่ยครับเล่นตรงเงินอย่างนี้ได้ด้วยนะครับโอ้ผมเพิ่งรู้จริงๆนะครับสำหรับเทคนิคตัวนี้ อ้าวสำหรับลืมสักผ้าดูเหมือนว่าจะงานเข้าแล้วนะครับจะมีด้านหน้าและด้านหลังด้วยเนาะ เอายังไงเอายังไงดีนะครับ เรียบร้อยสิครับเจออย่างนี้ไม่รอดแน่นะครับด้านหน้าทั้งด้านหลังด้วยนะครับ นั่นไงศัตรูทั้งหน้า เอ้า นี่นะครับน้องๆเห็นไหม แบบพี่บอกนะครับเจออีกแล้วนะครับคนที่ย่อใส่กันแล้วก็เป็นเพื่อนกันนะครับเป็นอย่างนี้แหละครับถ้าเขามาลุมฆ่าคนเดียวแบบคนที่ไม่รู้จักเขาก็จะประมาณนี้แหละครับมันจะเป็นการโกงเกินไปเนาะสำหรับ ใครทำแบบนี้พี่จะไม่แจกเพชรให้นะครับสำหรับใครที่ทำแบบนี้เพราะมันเป็นการโกงเพื่อนเกินไปเพราะว่าพี่ตั้งให้เล่นโซโล่นะครับพี่ไม่ได้สร้างให้เล่นคู่นะครับ ตัดภาพมาที่หอนาฬิกาก็ยังกลืนกันอยู่นะครับเนี่ยครับก็ยังไม่ไปไหนนะครับก็ยังอยู่บ้านหลังเดิมที่เดิมเจ้าเก่าที่เดิม ผมตัดมาให้ดีกว่าเนาะเนี่ยครับ ดูเหมือนว่าจะเจอคนด้านล่างด้วยปกติด้านล่างยิงได้นะครับอยู่ใต้สลิงอย่างนี้แต่เขาเลือกที่จะไม่ยิงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาดูเนาะ เอาดูเหมือนว่าด้านหน้าก็จะมีเหมือนกันนะครับโอ้โหหน้าหลังมีหมดเลยนะครับสวยแล้วไงสวยแล้วไงงานเข้าแล้วงานนี้เอ้าโดนเจาะไอวอลด้วย เขาเลือกที่จะเล่น ข้างกุกไม้นะครับ โดนไป150นะครับกับ AW จะเอายังไงจะเอายังไง2ตัวนะครับน้องๆตัวเมื่อกี้นี่ใช่ปะใช่ปะ ใช่ไหม2คนเมื่อกี้ใช่ไหม เรียบร้อยนะครับ2คนเมื่อกี้นี้ เนี่ยครับย่อใส่กันนักหรอย่อใส่กันนักหรอ เนี่ยครับ สำหรับใครที่ย่อใส่กันเนี่ยครับเลยคนนึงเพื่อนเขาคนที่ย่อใส่กันเนาะเอ้ยทำไมไม่ตายไปเลยล่ะ ผมไม่ชอบเนี่ยครับโอ้โหขอบคุณครับน้องๆ ที่ฆ่าคนนี้ให้ผมเพราะว่าเขารวมหัวกันย่อใส่กันแล้วก็รุมฆ่าเพื่อนคนอื่นนะครับ โอ้สำหรับคนนี้ได้5คิวแล้วนะครับ แล้วก็ได้เปรียบด้วยเนาะสำหรับวงก็มาทางเขาแล้วก็เขาก็อยู่กลางวงด้วย ด้านหน้าก็มีตัดมาที่นะครับเลือกที่จะเป็นไอ้นะครับไฟลอยนะครับเลือกที่จะเล่น VS แล้วก็อีกฝั่งก็แนบาเลตไว้ด้วยนะครับเล็งบาเลตไว้ด้วย โอ้โห โดนลุมนะครับตอนนี้โดนลุมมาก มือซ้ายพิซซ่าโดนลุมตอนนี้เอายังไงดีโดนไป99นะครับ เนี่ยครับดูเหมือนว่า คนนี้เขาจะสุ่มยิงเนาะบางทีโดน เพราะเขาเล่นบาเลตมันจ่อไอวอลได้ด้วยแล้วก็ ตัดมาที่มือซ้ายพิซซ่านะครับดูเหมือนว่าจะถือเข้าซาร์ดด้วยโอ้โหเล่นยากมากเล่นยากมาก สำหรับมือซ้ายพิซซ่าดูเหมือนว่ามือซ้ายพิซซ่าน่าจะงานเข้าหนักเลยนะครับอ้าว ไฟลอยก็เรียบร้อยไปนะครับโดนอย่างนี้ เป็นทางของ AK ฆ่าไปนะครับน้องๆเขาจะเอายังไงดีเขาจะเอายังไงดีกับเรียบร้อยนะครับตอนนี้เราได้คนชนะแล้วนะครับ โอ้โหก็เป็นมือซ้ายพิซซ่านะครับที่ชนะไปนะครับน้องๆก็เป็นมือซ้ายพิซซ่านะครับที่ชนะไปนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่ทำการจัดส่งเพชร 1,000 เพชรให้เขาเลยนะครับหลังจากที่จบเกมนี้นะครับพี่จะคัดลอกUID แล้วก็พี่จะโอนเพชรให้ 1,000 เพชรนะครับเนี่ยครับซื้อเขาก็ซื้อมือซ้ายพิซซ่าเนาะ เดี๋ยวพี่จะทำการจัดส่งให้เลยนะครับไม่เกิน10 นาทีก็จบไปแล้วนะครับน้องๆสำหรับการแข่งขันเป็นยังไงกันบ้างครับถ้าชอบให้พี่แจกเพชรอย่างนี้สร้างห้องแจกเพชรอย่างนี้ก็บอกพี่ได้เนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากน้องสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ล่ะแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ